ระหว่างบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ กับออดิบดำหรือว่านสบู่เหล็ก การควบคุมประชากรของเขาเนี่ย ว่านสบู่เหล็กหรือว่าออดิบดำนี่จะง่ายกว่า เพราะว่าเขาเกิดหน่อรอบๆโคนต้นนะคะ ไม่มีไหลที่เลื้อยไปเหมือนเจ้าบอนดำนะคะ บอนดำเนี่ย ไหลเลื้อยไปที่ไหนก็จะเกิด เป็นหน่อใหม่ขึ้นมา แล้วก็หน่อใหม่นั้นก็จะตั้งแม่นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นจุดนี้ เยอะเลยค่ะ ปลูกแค่3ต้นนะคะ ตอนนี้คือ ไหลของเขานี่เลื้อยไปทั่วเลย ก็เกิดเป็น หน่อเล็กๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ยิ่งได้รับน้ำฝนนะ เขายิ่งเจริญเติบโตได้ดี น้ำขังๆเฉยๆแฉะๆเนี่ยบอนดำเนี่ยลามไปทั่วเลยค่ะ ส่วนออดิบดำเนี่ย เขาก็จะเกิดหน่อแบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เกิดหน่อรอบๆโคนต้นนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะไม่เลื้อยรุงรัง เราสับหน่อของเขาแยกออกมาปลูก ก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ตั้งแม่ใหม่ได้นะคะ ส่วนบริเวณ ต้นแม่ของเขาก็จะเกิดหน่อออก เมื่อกาบใบนี้หลุดก็จะเป็นหน่อเป็นหน่อออกมาตาม ตานะคะ บริเวณโคนกาบใบของเขานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ การปลูกออดิบดำกับบอนดำปลูกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆดินก็ปรุงดินให้ร่วนนะคะ น้ำขังได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าขังตลอดทั้งวันนะคะ ขังประมาณ10-20 นาทีช่วงเราให้น้ำเนี่ยเขาจะชอบแล้วก็ดินก็ชื้นตลอดทั้งวันนะคะ พวกออดิบดำกับบอนดำก็จะเจริญเติบโตได้ดี การให้ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอกแค่นั้นจบนะคะเพื่อนๆโรยรอบๆโคนต้น แต่ถ้า อยากบำรุงใบบำรุงรากบำรุงหน่อของเขาแบบเร่งด่วนก็โรยผงชูรสรอบโคนต้นค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็จะพามาดูออดิบดำกับบอนดำนะคะ ว่าประชากรของสองต้นนี้ไปถึงไหนแล้วในสวนของแม่ดอลล่านะคะ ไปชมคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ ความใหญ่ความหน่อดกของออดิบดำนะคะเพื่อนๆสะกดทุกสายตาเลยนะคะ ใครมามุมนี้จะต้องหยุดดูว่า โอ้โห ต้นไม้อะไรใบใหญ่ ก้านใหญ่ กอใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆอายุต้นไม่ถึง1 ปีเลย มาอย่างนี้เลยค่ะแม่ดอลล่าก็พาชมหลายรอบแล้วนะคะ แต่ละรอบความใหญ่ของเขาก็ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆยังไม่มีทีท่าว่า จะหยุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องถอยออกมาแบบเป็นเม็ด2เม็ดเลยนะคะถึงจะแบบ ถ่าย ออดิบดำเนี่ย ให้เห็นใบใหญ่ๆของเขานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือ มาดู ก้านของเขานะคะเพื่อนๆก้านที่อวบๆใหญ่ๆ มีอะไรอยู่ตรงนี้ มีตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆค่ะตั๊กแตน ตัวพาหะนะคะวัชพืชตัวพาหะที่จะต้องมาไข่มาอะไรอยู่แถวต้นไม้เราแต่ว่า ไม่เยอะมากมายก็เอาไว้ชมนะคะนี่ค่ะ หน่อก็ดกค่ะออกรอบโคนต้นเลยค่ะเพื่อนๆ กาบใบเนี่ยกาบใบ1 กรัมละ โคนต้นค่ะนี่ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนจะปลูกนะคะแนะนำให้ปลูกลงดินนะคะออดิบดำหรือว่านสบู่เหล็ก ปลูกลงกระถางต้องหากระถางไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะเพราะว่า ใบใหญ่ทรงพุ่มใหญ่กอใหญ่ลูกดก มาครบเลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าปลูกลงกระถางใหญ่ๆแล้วเอาไปวาง มุมที่โดดเด่นเนี่ย เขาจะแบบสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ด้วยความโดดเด่นของก้านที่เป็นสีม่วงนะคะนี่ค่ะ สีม่วงที่มีนวลนวลเคลือบนะคะเพื่อนๆนี่นวลเลยนะคะ เป็นนวลนวลสีม่วงเลยนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย หลอดใบใหม่ก็ออกเร็วค่ะ เนี่ยดูหลอดใบของเขานะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลย ส่วนนี้นะคะที่เอาไปกินส่วนนี้ส่วนยอดแล้วก็ส่วนหัวของเขานะคะ เอาไปแกงส้มเอาไปผัดอย่างเงี้ยค่ะ กินได้นะคะเพื่อนๆกอโน้นก็ดู ความลูกดกของเขานะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ตอนนี้คือใบของออดิบดำเนี่ยเป็นร่มบัง พระอาทิตย์ให้แม่ดอลล่าเลยนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นอย่างนี้เลยหลังใบของเขานะคะ สวยงามค่ะ ฝนตก ติดต่อกัน3วันแล้วนะคะ ตอนนี้คือไม้ประเภทบอนเนี่ย เจริญเติบโตได้แบบ แปลกหูแปลกตาขึ้นทุกวันนะคะด้วยความที่ได้รับน้ำฝนค่ะเพื่อนๆอย่างออดิบดำ บอนดำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะลูกดกมากๆเลย บริเวณนี้ทั้งต้นลูกต้นแม่นะคะออกแบบเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบเขายังไม่สุดนะคะใบเขาจะใหญ่กว่านี้ ไม้ประเภทบอนประเภทว่านนะคะ ถุงเงินถุงทองก็ ประมาณนี้เลยค่ะ มุมนี้ก็มีนะคะ นี่ก็คือออดิบดำค่ะแต่มุมนี้เนี่ยใบจะเล็กหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้พระอาทิตย์เปลี่ยนทิศในการขึ้นนะคะเขาก็เลยได้รับแสงแดดแบบ เต็มวันทำให้ใบของเขาเนี่ยเกิดอาการไหม้นะคะเพื่อนๆแต่มุมโน้นนะคะ เขาจะอยู่ใต้ร่มแคนะคะ ก็ทำให้ใบของเขาเนี่ยมีร่มเงารำไรตลอดทั้งวันทำให้ใบเขียวสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ บอนดำนะคะ จะอยู่มุมนี้ มุมนี้นี่จะเป็นต้นลูกของเขาแล้วนะคะเพื่อนๆต้นแม่เนี่ยออกดอกได้หลายชุดแล้วก็ยุบตัวลงไปแล้วนะคะ บอนดำ ไม่ต้องห่วงเรื่องหน่อเรื่องลูกเขานะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเพิ่งเลี้ยงนะคะ เตรียมตัวไว้เลยค่ะ เตรียมตัวไว้หาพื้นที่ไว้นะคะเพราะว่าเขาแตกลูกแตกหน่อเนี่ยดกมากๆเลยนะคะบอนดำ ออกแบบ ถี่ๆกันเลยค่ะเขาเลื้อยไปทางไหนนะคะไหลของเขาเลื้อยไปทางไหนก็จะมี หน่อของเขาเกิดขึ้นนะคะแม่ดอลล่าจะให้ดูนะคะมุมนี้ นี่ค่ะ <laughs> ก้านแดงๆนั้นคือบอนดำทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ นู่น สุดสายตาเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ยิ่งได้ฝนนี่ยิ่ง มาอย่างนี้เลยนี่ค่ะเพื่อนๆถ้าเขาตั้งอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาลงดินเนี่ยแตกเลยแตกอีกเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย ตามข้อตาจะเกิดเป็นหน่อเป็นหน่อขึ้นมาเลยทีนี้ แต่ละไหลแต่ละหน่อแต่ละต้นนี่ก็ตั้งแม่ของใครของมันแตกลูกแตกหลานออกมานะคะเยอะไปหมดเลยค่ะ แม่ดอลล่าขยายพันธุ์ไม่ไหวก็เลยให้เขาโตแบบตามธรรมชาตินะคะ ต่างจากออดิบดำนะคะ ออดิบดำเนี่ยเขาจะเกิดหน่อรอบๆโคนต้นนะคะเพื่อนๆ ก็คือ จะแค่นั้นจะไม่ลามเหมือนบอนดำนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าบอนดำเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยค่ะ